สวัสดีครับพี่น้องนะครับ วันนี้บ่าวม็อบพามาเบิงงัวงามนะครับ พี่น้อง แถวสุพรรณนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
อ่าผมชื่อสรายุทธสมนัสครับ ชื่อเล่นชื่อเต้ครับ
พี่เต้นะครับ เป็นไงมาไงครับพี่ได้มาเลี้ยงวัว
อ่า มันต้องย้อนไปสักเจ็ดปีที่แล้วนะครับ
ครับ
อ่าตอนนั้นผมทำงานประจำอยู่ ทีนี้ก็ อ่า ก็เลย อ่าเรามีความรู้สึกว่าเราอิ่มตัวแล้ว
ครับ
เราอิ่มตัวแล้วเราก็เลยตัดสินใจลาออกอะครับ อืมที่บ้านเราก็พอมี มีพื้นที่อยู่พอสมควรนะนะ
ครับ
ก็เลย กลับกลับมาทำประกอบอาชีพส่วนตัวครับ
ครับ
ก็เลยเลือกมาเลี้ยงวัว หนึ่งก็คือ มีหญ้าให้มันกินก็เลี้ยงได้ครับ
<laughs>
ใช่
ครับ
แล้วก็ มัน ไม่ต้อง ไป ใช้ต้นทุนอาหารข้นมาก
ครับ
ครับผมแล้วมันก็เป็นวัวเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายครับ
ครับ
กินง่ายอยู่ง่าย
ครับ แล้ว เป็นไงครับพี่ตอนเริ่มเราต้องเตรียมอะไรบ้างครับ
อ่าตอนผมเริ่มนี่ ไม่ได้เตรียมอะไรเลย ก็คือกลับมาทำคอกหมายถึงก็ทำแค่พออยู่อ่ะ
ครับ
เหมือนกับเรา เราก็ไม่ได้มั่นใจหรอกว่าเราจะเดินทางไปกับอาชีพนี้ ได้ อ่ายาวแค่ไหน
ครับ
คือเราก็ยังยังไม่มีความเชื่อมั่นนะครับ
ครับ
ก็ผมก็เลยลองทำคอกเล็กๆซื้อ
ครับ
ซื้อแม่วัวไทยตัวที่ เพิ่งคลอดลูกไปครับ
ครับ
อ่าซื้อมาเลี้ยงตัวเดียว
ครับผม
ลองดูก่อนว่าเรา เราจะ เดินทางไปกับอาชีพนี้ได้
แค่ไหนนะครับ
ได้แค่ไหนยาวแค่ไหน
ก็เหมือน เหมือนเอามาศึกษาแล้วก็ลองตัวเองด้วย
ใช่ศึกษาดูก่อนใช่ครับ
เมื่อก่อนเคยเลี้ยงไหมครับ ตอนเด็กๆ
ไม่เคยครับ
อ๋อ ก็คือเหมือนเริ่มเอาใหม่เลย
ใช่แต่แต่ตัวผมเองอะ จบสัตวศาสตร์อยู่แล้ว
ครับ
แต่ทีนี้ เอ่อประสบการณ์ทำการทำงานอะ มันจะอยู่กับ สัตว์เล็กซะเยอะอย่างเช่นหมูอะไรเงี้ยครับ
อ๋อครับ ครับ
อืม
ตอนนี้ก็มาก็ถือว่าเฉพาะทาง
ใช่พอ พอมันผ่านไปสัก สามปีแรกครับเราเราเริ่มมีความเชื่อมั่นแล้วเออเรา
ครับ
เราน่าจะ เดินทางไปกับอาชีพนี้ได้
ครับ
ก็เลยตัดสินใจซื้อพันธุ์แท้เข้ามาด้วย
อ๋อ ครับ ไป เดี๋ยวพาไปดูนะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งงัวก่อนนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวพาเบิ่งการจัดการนะครับ เป็นบราห์มันพันธุ์แท้เลยใช่ไหมครับ
พันธุ์แท้ด้วยแล้วก็ลูกผสมด้วยครับ
ครับ เลี้ยงต่างกันไหมครับพี่พันธุ์แท้กับลูกผสม
อืมผมว่าเหมือนกันนะ
ครับ
ระยะเวลาเท่ากัน กินอะไรเหมือนกันนะครับ
ครับ
อืม
แต่จะ
แต่ผลผลิตต่างกัน
การจำหน่ายนะครับพี่น้อง
ใช่ราคาขายต่างกันครับ
ราคาขายต่างกันนะครับกะแน่นอนนะครับ เพราะว่าแม่พันธุ์เขาก็ซื้อมาราคาต่างกันนะครับ
ใช่ครับ
แต่ถ้ามีทุนมันก็ดีกว่านะครับปริมาณ
ใช่มีทุนดีกว่า
โอ้เชื่องนะครับ ตอนนี้มีทั้งหมดกี่ตัวครับพี่
อ่าตอนนี้สิบสามตัวครับ
ครับ
สิบสามตัว อ่า ต้องต้องบอกก่อนว่าเราผลิตลูกขายนะครับ
ครับ
ก็คือมันก็จะ ขายออกไปเรื่อยเวลามีผลผลิตอะไรเงี้ยครับปีปีหนึ่ง
ครับ อ๋อ ก็รายได้กับการลงมาทำเต็มตัวนี่สามารถ อยู่ได้ไหมครับพี่
เอ่อตอนนี้มันยัง มันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
คืออย่างน้อยมันต้องยี่สิบแม่ขึ้นไปอย่างเงี้ย
ครับ
มันถึงจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับผมนะอันนี้อันนี้ความคิดผมนะ
อ๋อครับครับ
หรือ ปีปีหนึ่ง เราบีดวัวออกมาได้แบบ คือได้ได้สวยเลยอะคุณภาพดีเลยอะราคามันก็จะ
ครับ
สูงขึ้นอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ กันนั้นก็ถือว่า
อ่าใช่
เป็นโบนัสเป็นกำไรไปนะครับพี่น้อง
อ่าใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นี่นะครับ การเลี้ยงการดูแล ที่นี่ดูแลยังไงครับพี่ เกี่ยวกับหญ้า
อืมหญ้า สมมุติว่าเป็นช่วงที่ฝนมันไม่ค่อยตกอะนะครับผมก็จะปล่อยแปลง
ครับ ครับ
ทั้งวันเลย
อ๋อ
พอเย็นเข้าคอกก็เอาฟางให้กิน
ครับ
แต่ช่วงไหนที่ฝนตกชุกๆเนี่ยแปลงมันเละผมก็จะขัง
ครับ
ขังกินฟางแล้วก็อาจจะบวกอาหารข้นนิดหน่อย
ครับ
ครับผม
หญ้าที่แปลงนี่เป็นหญ้าธรรมชาติหรือ
เป็นแพเป็นแพงโกล่าครับ
อ๋อ ปลูกแพงโกล่า
เมื่อก่อนเมื่อก่อนตอนปลูกใหม่ๆมันก็จะเป็นแพงโกล่าร้อยเปอร์เซ็นต์แหละทีนี้
ครับ
วัวมันเหยียบย่ำบ้างอะไรบ้างมันก็จะมีหญ้าอื่นแซมบ้าง
ครับ
ครับผม แล้วที่นี่ใช้ผสมเทียมร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ ส่วนมากน้ำเชื้อเราจะใช้น้ำเชื้อแบบไหนครับ
ผมใช้ น้ำเชื้อแช่แข็งที่นำเข้าจากอเมริกาครับ
อ๋อ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์แท้หรือว่า ลูกผสมผมก็ใช้ใช้มาตรฐานเดียวกันหมดเลย
ของนอกหมดเลยนะครับ
ใช่ครับ
ทำไมถึงเลือกของนอกครับพี่
ทำไมถึงเลือกของนอกอะผมว่า
มัน
ผมว่าฝรั่งเขาพัฒนามายาวนานเนาะเป็นร้อยร้อยปีนะครับแล้วก็มีการบันทึก
ครับ
บันทึกเอ่อการให้ผลผลิตอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ เอ่อ มีลักษณะ พ่อพันธุ์แต่ละตัวมีลักษณะ ใน ในที่ผมชอบอ่ะ
ครับ ครับ
อืม
เขาก็พัฒนามานานนะครับพันธุกรรมเขาจะนิ่งนะครับพี่น้อง
ใช่ ใช่ใช่ครับผม
แล้วก็อีกอย่างจะเป็นมาตรฐานที่ทั่วโลกยอมรับ
ใช่ครับ
นะครับ นี่คือ เหตุผลนะครับพี่น้อง นี่ก็จะแบ่งเป็นแปลงเป็นล็อกๆเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
ล็อกนึงนี่พี่จะให้กินอยู่นานไหมครับ กี่วัน
ก็ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งครับ
ครับ
ด้วยด้วยด้วย ด้วยกับจำนวนวัวด้วยครับ
ครับ แล้วก็ย้ายแปลงไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ย้ายแปลงครับ
กี่แปลงครับพี่ตรงนี้ แบ่งเป็นกี่แปลงครับ
หนึ่งสองสามสี่ แล้วก็เฉพาะที่ปล่อยเล็มเนี่ยสี่
ครับ
แล้วก็ที่ตัดอีกสามครับ
อ๋อครับ ตัดนี่เป็นหญ้าอะไรครับ
แพงโกล่าเหมือนกัน
อ๋อครับ ไปนะครับเดินชมนะครับพี่น้อง ใช้เป็นลวดไฟเหรอครับพี่ปล่อยไฟ
ครับใช่ใช่ครับ
ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
อ่าถ้า
ตัวผู้อ่ะตัวผู้
ถ้าเป็นตัวผู้เริ่มต้นที่ห้าหมื่นห้าครับถึงเจ็ดหมื่นห้าครับ
หย่านม ห้าหมื่นห้าถึงเจ็ดหมื่นห้า
ใช่ครับ แล้วแต่ความสวย
อ๋อครับ
แล้วแต่ความสวย
ถ้าสีแดงสวยๆ
สีแดงสวยๆก็อยู่ที่เจ็ดหมื่นห้าครับ
เจ็ดหมื่นห้านะครับพี่น้อง
หกถึงเจ็ดเดือน
หกถึงเจ็ดเดือนนะครับ ถ้าเป็นเทาโบ๊ทเทาอะไรก็เริ่มต้นที่
เท่ากันครับเท่ากันเลย
เท่ากัน อ๋อ
ก็แบ่งตามความสวย
ครับแต่ราคาก็เริ่มต้นเท่านี้
เท่ากันเลย
ไม่เกินเจ็ดหมื่นห้านะครับ ถ้าตัวเมียล่ะครับพี่
ตัวเมียเริ่มต้นที่หนึ่งแสนครับ
ครับ
หนึ่งแสนถึงสองแสนห้า
ก็แล้วแต่ความสวย
แล้วแต่ความสวยครับ
นะครับพี่น้องก็ มีเปิดจองไหมครับหรือคลอดโตค่อยมาดู
คลอดแล้วค่อยมาดูครับ
ครับ
ก็คือ จริงๆก็เรา เราเริ่มเราเริ่มแบบ บอกขายก็ตอนหย่านมอะไรเงี้ยครับ
อ๋อครับไปเดี๋ยวมาดูคอกครับ
ใกล้
คอกงามนะพี่น้อง ก็หย่านมแล้วก็ค่อยมาดูนะครับพี่น้อง
ๆใช่ครับหรือ
หรือใครจะจองก่อนก็ได้
ใช่จองก่อนก็ได้อาจจะแบบถูกใจตอนสักเดือนสองเดือนแรกเนี้ย
ครับ
มองพอมองอนาคตก็ออกนะก็ก็สามารถจองได้ครับ
ครับ
รับผสมด้วยผสมเทียมมาหมอบอก
อ๋อ <laughs> นะ เดี๋ยวคอกนี่ เป็นพื้นปูนหมดเลยเหรอพี่
ใช่เป็นพื้นปูนหมดเลย
แตกต่างไหมครับพื้นดินกับพื้นปูน
เฉพาะ อืมพื้นปูนมันก็จะมีความเสี่ยงเรื่องวัวมันลื่นอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราจะขัดหยาบ
ครับ ครับ
ขัดหยาบแล้วก็ให้อยู่เฉพาะ เฉพาะเวลาเราขังอย่างเช่น เข้าคอกนอนตอนกลางคืนอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ของผมมันไม่ค่อยมีปัญหาหรอกเพราะว่า วัวพฤติกรรมดุร้ายผมคัดขายหมดเลย
อ๋อเราก็จะเอาเฉพาะตัวที่นิ่งๆไว้
ใช่เอาใช่ครับผม เราจะเลือกนิสัยดีๆเพราะว่าบางทีมันมันอันตรายต่อเจ้าของด้วยแล้วก็วัวตัวอื่นด้วยเงี้ยครับ
ครับ เกี่ยวกับพันธุกรรมไหมครับพี่ส่งผลไหมครับ
เกี่ยวครับผม อย่างของอเมริกาเขาก็มีนะเก็บ เก็บอ่าค่า ไอ พี ดี ค่าเนี้ยค่าความเชื่องนะครับ
ครับเกี่ยวกับอารมณ์อย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ใช่ครับเกี่ยวกับอารมณ์
พี่ช่วยอ่ะแนะนำครับสำหรับมือใหม่ที่อยากเริ่มมาเลี้ยงวัวครับต้องเริ่มยังไงครับ เตรียมตัวครับ
สำสำหรับผมนะมุมมองผมนะนะ
ครับ
คือต้องรักก่อนนะครับ
ครับ
คือไม่ใช่ว่าตามกระแส
ครับ
เห็นเพื่อนเลี้ยงหรืออะไรเงี้ยครับ ก็คือต้องรักก่อนแล้วก็
ครับ
ศึกษาทำความเข้าใจกับมัน
ครับ
กับธรรมชาติของมันให้ให้เหมือนกับเข้าใจจริงๆนะครับ
ครับ
เพราะไม่งั้นแล้วมันบางทีด้วยการตัดสินใจที่มันฉาบฉวยมันก็มันจะอยู่กับเราไม่นานครับ
ครับ
อืม
แล้วก็ก็เสี่ยงกับการขาดทุนนะครับ
ใช่อืม
<laughs> ถ้าซื้อแป๊บๆแล้วก็เลิกเลี้ยงเนี่ยยังไงก็ขาดทุนนะครับ
ใช่ครับยังไงก็ขาดทุนครับ ผมว่าอย่างน้อยต้องแปดปีครับ
ครับ
แปดปีถึงจะแบบอยู่กับมันได้จริงๆสามปีผมว่ามันยังน้อยไป
ครับ คือ ต้องผ่านให้ได้
ต้องผ่านครับเพราะว่ามันไม่ใช่ว่ามันจะราบเรียบเสมอไป
ครับ
อย่างน้อยต้องเจอโรคระบาดบ้างอย่างเช่นปีนี้ก็ lumpy skin อย่างเงี้ย
ครับ ที่นี่เป็นไหมครับ
เป็นครับผมเป็นทุกตัวเลยเป็นทั้งฝูงเลยครับ
อ๋อ แล้วดูแลยังไงครับ
ก็รักษาตามอาการนะครับ
ครับ
คือเราต้องเข้าใจภาวะของโรคด้วยว่ามันเริ่มจากวันที่หนึ่งมันมีอาการยังไงวันถัดมามันมีอาการยังไงเราก็รักษาตามอาการไป
ครับ แต่ละตัว
ใช้ยาให้แบบใช้ยาให้ถูกจุดครับ
อ๋อ แต่ละตัวก็ไม่เหมือนกัน
ใช่ไม่ไม่ใช่ว่าฉีดแบบบ้าคลั่งอย่างนั้นวัวมันรับไม่ไหวมันก็ตายเหมือนกัน
ครับ
บางทีไม่ได้ตายเพราะโรคตายเพราะยานี่แหละ
ครับ แล้วก็มีมีรับผสมด้วยใช่ไหมครับ
ครับบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยครับรับผสมด้วย
ช่วยฝากเบอร์โทรหน่อยครับผม
ศูนย์แปดห้าหนึ่งเก้าสองห้าเก้าเก้าหกครับ
ครับ มีช่องทางอื่นไหมครับ Facebook
มี Facebook ครับ
ชื่ออะไรครับผม
สลายุตเต้สมนัสครับเป็นภาษาอังกฤษ
อ๋อ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแอดไว้ เดี๋ยวผมไปแปะให้นะครับ พี่น้อง ผู้ใดสนใจผสมวัวนะครับการดูแลรักษา
ครับ แล้วก็น้ำเชื้อพ่อพันธุ์ตัวไหนที่สนใจอย่างเงี้ยครับหรืออยู่จังหวัดอื่นหรือสามารถมารับได้เงี้ยครับผมมีแบ่ง
อ๋อ น้ำเชื้อมีมีพ่อไหนครับ
มีครับ
ยกตัวอย่าง
ก็ ถ้าเป็นวัวเทาก็จะมีของ วี แปด เจ ดี Hutchins อะไรเงี้ยครับ
ครับก็
วัวแดงก็จะมีของ Swanner Cycle T ก็อีกหลายๆอย่างครับ
ครับ
อีกหลายๆฟาร์มที่ที่แต่ละคนสนใจนะครับ
ครับ แล้วราคาล่ะครับพี่ ประมาณไหนครับ
ราคามันมีหลายราคาครับ
เริ่มเริ่มต้น
เริ่มต้นหลักร้อยหลักพันมีครับหลักหมื่นก็มีครับ
อ๋อครับ แล้วแต่ตัวนะครับพี่น้อง
แล้วแต่ใช่ครับแล้วแต่
ก็โทรมาสอบถามนะครับสิบ่ว่าที่เป็นการซื้องัวขายงัวหรือสนใจงัวนะครับ
ครับ
หรือว่าสนใจน้ำน้ำเชื้องัวนะครับปรึกษาดูแลวัว
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็ติดต่อ
ยินดีครับ
<laughs> ได้นะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ พี่ที่มาแบ่งปันความรู้นะครับ
ครับ
ให้พี่ให้น้องนะครับสวัสดีครับ
ครับ